กรุงเทพ เมืองแห่งความเจริญ เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ถนนที่แออัด และควันพิษที่ปนเปื้อนในอากาศ ผู้คนหมุนตามจังหวะของเมืองใหญ่โดยไม่หยุดพัก และกำลังลืมเลือนธรรมชาติและวิถีชีวิตที่สงบ แต่ใครจะคิดว่าท่ามกลางความเร่งรีบและความวุ่นวายของกรุงเทพมหานคร ยังมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ซ่อนตัวอยู่ พื้นที่ที่เป็นปอดของกรุงเทพและถูกยกย่องว่าคือ The Best Urban Oasis ปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย ที่ธรรมชาติยังหายใจได้อย่างอิสระ ที่นี่คือ คุ้งบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ บางกระเจ้า ดินแดนที่มีลักษณะคล้ายกระเพาะหมู เป็นเกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทย จึงทำให้ได้รับอิทธิพลจากระดับน้ำทะเลขึ้นลง เกิดเป็นระบบนิเวศสามน้ำ คือ น้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ได้หล่อเลี้ยงพื้นดิน กลายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ อันอุดมสมบูรณ์ เป็นเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากในปัจจุบัน ช่วยเป็นแหล่งพักน้ำไม่ให้ไหลล้นเข้าไปในเขตชุมชนของกรุงเทพภายใต้ร่มเงาเขียวขจีแห่งนี้ ยังโอบอุ้มวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ยังคงสืบทอดไปพร้อมกับธรรมชาติจากรุ่นสู่รุ่น และบางกระเจ้ายังคงเป็นโอเอซิสที่เปิดกว้างต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกหนแห่ง เป็นสถานที่พักพิงใกล้เมืองใหญ่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะมาเพื่อปั่นจักรยานไปตามเส้นทางสีเขียว หรือล่องเรือสัมผัสวิถีธรรมชาติ ทุกย่างก้าวที่ได้สัมผัส คือการค้นพบคุณค่าของการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ หนึ่งในสถานที่สะท้อนเสน่ห์นั้นได้ชัดเจนคือ บ้านกลางสวนบางกอบัว แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เปิดโอกาสให้ผู้มาเยือนได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมกับสัมผัสวิถีชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ตั้งอยู่ในอำเภอบางกอบัว เป็นชุมชนโลคาร์บอน ที่มีการดำเนินกิจกรรม หรือโครงการที่มุ่งเน้นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมีประสิทธิภาพ ที่นำทรัพยากรจากธรรมชาติในท้องถิ่นมาสร้างสรรค์และเพิ่มคุณค่า กลายเป็นงานฝีมือที่สะท้อนภูมิปัญญาของผู้คนในชุมชน อย่างการมัดย้อมผ้า โดยปกติจะใช้เตาต้มเพื่อให้สีติดคงทน แต่ที่นี่เลือกใช้วิธีย้อมผ้าเย็น แทนการใช้เตาที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่นี่ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอันแสนร่มรื่น เขียวชอุ่ม รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่คอยบดบังแสงแดด สายลมพัดโชยเบาๆ สร้างความผ่อนคลาย เสมือนอยู่กลางอ้อมกอดของธรรมชาติ และยังมีการนั่งเรือพายชมคลองแพ ที่พาผู้มาเยือนได้ออกไปสัมผัสวิถีชุมชนริมคลอง ที่ดำเนินไปคู่กับธรรมชาติ ซึ่งยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางความเจริญของมหานครกรุงเทพอย่างน่าอัศจรรย์
ลำน้ำเออลำนาวา ลอยเลื่อนเขื่อนลง สู่ ทิศ สู่ทางลง ลงสู่เจ้าพญา เฮ้ เรือ งดงามเรือเมื่อได้โยน และลิวลิวตามลม ลิว ตามลม ผมขบวน เรือ ของแพ ท่า และชมฝั่ง ท่า มีพร้อมพัง อย่างสมบูรณ์ ให้ สายน้ำยังเพิ่ม พูน มีพระคุณ พี่น้องเรา เฮ เฮ ลงสี ชา ที่เก่าแก่ชาปากของแพ้ ที่ตั้งมัน ให้ เขาใช้ สีขาวกัน ช่วยผ่อนแรง แหล่งไทย เดิม เฮ เฮ เฮ
ไม่ไกลกัน ริมน้ำที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา สีสันของชาวบ้าน และของกินหลากหลายรสชาติรอให้ไปลิ้มลอง ตลาดบางน้ำผึ้งคือหนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรพลาด เปิดเฉพาะวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่นี่รวบรวมทั้งอาหารพื้นบ้านรสชาติดั้งเดิม ขนมไทยโบราณที่หาทานยาก และของกินเล่นหลากหลายแบบ ให้เลือกชิมไม่มีเบื่อ ขนมหม้อแกง ข้าวหลาม ขนมบ้าบิ่น ลูกชิ้นปิ้ง ให้เลือกชิมอย่างจุใจและเป็นตลาดในโครงการตลาดต้องชมของประเทศไทยที่ต้องการยกระดับตลาด ชุมชนที่มีขายทั้งสินค้าเกษตร หัตถกรรม ศิลปะ โอท็อป และสินค้าอุปโภคบริโภคของชุมชนที่ผลิตโดยเกษตรกรและคนในชุมชนหรือพื้นที่ใกล้เคียง สะท้อนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนบางกระเจ้า การเดินเล่นที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไม่ใช่แค่อิ่มท้อง แต่ยังได้สัมผัสบรรยากาศตลาดริมน้ำที่อบอุ่น พ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเอง เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปสัมผัสความสุขเรียบง่ายของคนชุมชนท้องถิ่น ใครที่แวะมาเที่ยว รับรองว่าจะได้ทั้งความอร่อย ความประทับใจ และประสบการณ์ที่อยากกลับมาอีกครั้ง หลังจากได้เติมพลังจากของอร่อยแล้ว ถึงเวลามาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติต่อที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ หรือที่ชุมชนบางกระเจ้าเรียกกันว่าสวนกลาง เป็นที่พักผ่อนใต้ร่มเงาไม้ใหญ่และอากาศเย็นสบาย ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานไปตามเส้นทางสายธรรมชาติ แวะขึ้นหอชมนก เพื่อสัมผัสวิวทิวทัศน์รอบด้านแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และสูดอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้เขียวชอุ่ม เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ โดยเฉพาะพันธุ์พืชมีการพบมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้ดีในน้ำกร่อยและน้ำเค็ม เช่น โกงกางใบเล็ก สาทร ลำพู มะพร้าว หมากผู้หมากเมีย เป็นต้น ซึ่งจะเป็นพืชที่มีสีเขียวตลอดทั้งปี สวนแห่งนี้คือที่ที่คุณได้ผ่อนคลายจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ มาชะลอจังหวะชีวิตให้ช้าลง และดื่มด่ำกับความงดงามของผืนป่า พร้อมกับออกไปใช้ชีวิตต่อด้วยรอยยิ้มและความสดชื่นในใจ บางกระเจ้าไม่ใช่เพียงพื้นที่สีเขียวกลางกรุงเทพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างธรรมชาติและวิถีชีวิตผู้คน ความสมดุลนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือและความใส่ใจของคนในชุมชนที่ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และเปิดเป็นพื้นที่ให้ผู้คนได้สัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติเพื่อให้บางกระเจ้ายังคงอยู่เป็นป่าคู่เมืองต่อไป สถานที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญที่ควรอนุรักษ์ไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของชุมชนไว้ ให้ผืนป่าแห่งนี้ยังคงเป็นปอดของเมือง มอบทั้งชีวิต ความสมดุล และความสงบในเมืองใหญ่ ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้สัมผัสความงาม เหมือนที่พวกเราได้พบในวันนี้ และที่นี่คือ คุ้งบางกระเจ้า